สวัสดีครับ ศิลป์สร้างสรรค์ยินดีต้อนรับนะครับ คลิปนี้ผมภูมิใจเสนอครับผม นี่เลยครับ พระอาทิตย์ตกดิน ในกรุงเทพของเรานะครับ ตอนนี้เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบห้านาทีนะครับ นี่เลยครับ บรรยากาศสวยงามมากเลยนะครับ ยามเย็นพระอาทิตย์ตกดินนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นพระจันทร์ของเรานะครับ คลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ ขอบคุณที่รับชมคลิปนี้นะครับ สวัสดีครับ